ถ้าฝ่ายสีแดงเดินผิดนะ อาจจะไปเดินเรือมาผูกม้า หรือว่าจะไปเดินม้ามาปิดตาเดินขุน อันนี้จบเลย อันนี้คือสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดทางบ้านนะครับ วันนี้ผมมีช็อตเด็ดจากคุณน้องมังกรกิจชนะนะที่ได้เอามาโพสต์ไว้ในกลุ่มหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะเขาถามว่าจังหวะของสีขาวในการเข้าโจมตีเนี่ยเราจะโจมตียังไงบ้างอ่ะก่อนจะโจมตีเหมือนเดิมครับ ก่อนเราจะวางแผนไม่ว่าในชีวิตจริง หรือว่าในกระดานสำรวจกองกำลังก่อนว่าเรามีอะไรและฝ่ายเขามีอะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยข้างกระดานจะเห็นได้ว่าหมากฝ่ายแดงนะครับเป็นการสู้กันระหว่างสองเบี้ยสู้หนึ่งโคนนะครับ ก็คือหมากฝ่ายขาวจ่ายโคนไปเพื่อไปแลกสองเบี้ย แต่ว่า center ของหมากฝ่ายขาวเนี่ยดีกว่านะคือมีเบี้ยตรงกลางกระดานนะแต่เม็ดอาจจะยังใช้ยากอาจใช้ไม่ได้นะครับม้าอาจจะต้องเซตตำแหน่งนะอาจจะตัวนี้อาจจะต้องเซตตำแหน่งเรืออาจจะตำแหน่งยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือสิ่งที่มีคือเราสามารถกินโคนและทำให้ขุนเนี่ยมาอยู่ในตากดได้หนึ่งที เราจะใช้ประโยชน์จากรูปเกมนี้ยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นหลายตัวเลือกมาก และตัวเลือกเหล่านั้นอย่างแรกที่สุดคงจะเห็นเหมือนผมคือเอาโคนกินโคนอ่ะแต่เรามาดูก่อนว่าเอาโคนกินโคนเนี่ยมันไม่ดียังไงนะครับ โคนกินโคนเนี่ยเหมือนมันจะได้บุกนะฮะก็คือว่าการที่เราใช้ในส่วนของโคนกินโคนเนี่ยมันแทบจะการันตีว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องเดินตัวไหนฮะเดินขุนมากิน พอเดินขุนมากินเสร็จเนี่ยเพื่อไม่ให้จังหวะเนี่ยมันเสียเปล่านะครับ เราอาจจะต้องใช้วิธีการกินหงายอ่าถ้าไม่กินหงายอาจจะเอาเรือมากดแบบประมาณนี้นะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะยังบุกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เอามาดูวิธีการกินหงายเปิดลูกตีตุ้มตุ้มตุ้มดีกว่า ก็ลุ้นๆดีนะอันนี้เขาอาจจะขุนกินอ่าพอเอาขุนกินเสร็จใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้วิธีการเอาเรือมากดก่อน เพราะเราเห็นแล้วว่าม้าเป็นจุดอ่อน อันนี้ผมพยายามแบบเดิน best move best move เลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายท่อนแยกมาก ซึ่งผมอาจจะตัดไป ผมจะเลือกเดินใน best move ของทั้งสองฝ่ายนะครับ จะได้แบบไม่ลำเอียงนะ คือผมเอาเรือมากดเนี่ย เพราะว่าม้าเนี่ยเป็นปัญหา อ่า พอม้าเป็นปัญหาเสร็จใช่ไหมฝ่ายสีแดงเนี่ยต้องแก้ ถ้าฝ่ายสีแดงเดินผิดนะ อาจจะไปเดินเรือมาผูกม้า หรือว่าจะไปเดินม้ามาปิดตาเดินขุน อันนี้จบเลย อันนี้คือถึงขั้นเป็นรองนะครับ ยิ่งเฉพาะเดินม้าปิดตาเดินขุนเนี่ย เราสามารถที่จะใช้เรือลุกจนได้ อ่า แต่ถ้าม้าตัวล่างมานะครับ ม้าตัวล่างมานี่ก็ถือว่าเป็นรองนะ ม้าตัวล่างมาอาจจะเจอแบบเรือวางไหมฮะ เรือวางแล้วก็อาจจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมว่าโอ้ตำแหน่งขุนมันดู ไม่น่าเล่นมากเลยผมข้ามท่อนแยกนี้ไปแล้วกันดูแล้วหวาดเสียวแทน เอามาดูแบบเรือกดตรงนี้ก่อนทำไมถึงไม่ดีคือเรือกดในจังหวะนี้มันเป็นการสร้างภาระให้สีแดงครับคือเรือ ตำแหน่งงองูแปดเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนนะคือม้าว่าเป็นจุดอ่อนแล้วแต่ว่าเพิ่มจุดอ่อนให้ตัวเองเข้าไปอีกโดยการเดินเรืององูแปดครับเพราะเรือมันขาดอยู่ ถามว่าสีขาวเดินไงเขาก็เดินอย่างนี้ การไม่ให้ขุนออกถ้าคุณจะออกเนี่ย คุณต้องออกไปให้ม้าเปิดลุกนะครับเพราะเรือมันกดอยู่ เนี่ยคือการไม่ให้ออกเลย คือ safe ดีนะเป็นการเปิดทางเรือตัวนี้ให้ไปได้เล่นด้วยอาจจะไปลุกนะในตำแหน่ง งองูห้าในอนาคตเนี่ย ซึ่งนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถามว่าจะไปเดินอะไรดีนะฮะแม่มันก็มันก็พูดยากว่ามันจะเดินอะไรดีเพราะมันก็ดูแต่ละแต้มเนี่ยมันก็ไม่ work อาจจะเดินม้าไหม เดินม้าเราอาจจะทิ่มเบี้ยให้กินสองคือจะลากขุนมาด้านขวามือลุกจนหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมคาดว่า เป็นต่อแน่นอนยืนยันสีขาวน่าจะเป็นต่อแน่นอน มันมีเม็ดมันมีม้าสองตัวมีเรือสองลำพร้อมไปถล่มด้านขวามือนะเพราะงั้นอาจจะมีอีกท่อนแยกหนึ่งที่ดูแล้วจะ make sense มากกว่าคือเดินเบี้ยลงมาพอเดินเบี้ยลงมานะครับถามว่าฝ่ายสีขาวเราจะไปเดินอะไรดีก็ตาเดียวในโลก เราก็เรือลุกถ้าเขาขยับขุนใช่ไหมตาเดินนี้เราซ้อนเรือ เห็นอะไรฟรีไหมม้าฟรีนะครับในกรณีที่เขาเอาม้า มาต่อ เราก็เอาม้ากินม้านะครับม้ากินม้า ถ้าเขาเอาขุนกินใช่ไหมเรากินม้าฟรี ถ้าเขาเอาม้ากิน เรากินเรือฟรี ประมาณนี้ครับ ผมเลยบอกว่าช็อตเนี้ยมัน ฝ่ายสีแดงเนี่ยเอาเรือมาผูกเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่า จากที่ผมแบบลองถอดดู ผมว่ามันมันไม่ค่อยดีถ้าเอามาผูกด้านหลังเนี่ยถามว่าเอ้างั้นเราจะไปผูกตรงไหนดีอ่าเราจะไปผูกตรงไหนดีใช่ไหม สมมุติในกรณีเนี้ย ในกรณีที่สีขาวเนี่ยเอาเรือมากดม้า มันจะมีวิธีการผูกหนึ่งครับนี่ฮะ ผูกตำแหน่งกอไก่เจ็ดเพราะว่าเรือด้านหลังเมื่อกี้เนี่ยมันผูกว่าเป็นจุดอ่อนเนี่ยตอนนี้ไม่เป็นจุดอ่อนละ พอผูกกอไก่เจ็ดเสร็จใช่ไหมฮะ สีสีแดงเนี่ยเขาอาจจะทิ่มเบี้ยอ่าสมมุติว่าในกรณีทิ่มเบี้ยมาเหมือนเดิมนะครับ อ่าไม่ใช่สิตาเดินนี้เป็นตาสีขาวนะครับสีขาวเดินม้านะสีแดงแบบในกรณีที่เขาทิ่มเบี้ยเหมือนเดิมเนี่ย เราก็เอาเรือลุกได้ถ้าเขาขยับหลบใช่ไหมทีนี้เนี่ย เราซ้อนเรือก็ไม่เป็นปัญหาแล้วเพราะว่าสีแดงเขาหลบม้าได้ หรือถ้าเราทิ่มเบี้ยเข้าไปลุกอ่ะเขาก็ขยับถอยคือเราหงายไม่ได้ครับทุกคน เพราะหงายเสร็จม้าเขาสองตัวก็รอกินเบี้ยเราอยู่ เพราะงั้นผมว่าเนี่ยโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราเอาโคนกินโคนเนี่ย ถามว่ามันได้เปรียบไหมผมก็ว่ามันก็ได้เปรียบนะแต่ มันยังดูแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วไม่คุ้มอ่ะเป็นเป็นตาเดินที่ ผมว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะมันมันไม่คุ้มอะ แต่ผมเห็นทางบ้านเนี่ยตอบกันแบบว่า เดินดีมากเลยนะทางบ้านนี่คือตอบกันคือ best move เลยนะถามว่า best move ของรูปนี้จะไปเดินตัวไหนเนี่ยมันมีอยู่สองตัวนะครับสองตัวคือหนึ่ง ม้ายกนะมาที่ฉอชิงสาม อันนี้คือ best move แรก สองคือทิมเบี้ยชอช้างสามไปชอช้างสี่ถ้าทิมเบี้ยชอช้างสามไปชอช้างสี่ ในกรณีที่เขาทนไม่ไหวเขากิน เราเอาม้าลุกก่อน เขาขยับขุนหลบปลูกโคนใช่ไหม เรากินโคนนะครับ ทำให้ขุนเขามาอยู่ใน ตาเปิดลุกซึ่งจังหวะนี้เราจะได้เปิดลุกทีหนึ่งอาจจะเปิดลุกกินเม็ดก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลย ก็แค่นี้ก็น่าจะเป็นต่อเพียงพอต่อการชนะนะครับ รูปหมากแบบคลีนคลีนดีเคลียร์นะ ค่อนข้างสวย อ่ะ ถ้ากรณีฝ่ายตรงข้ามเขาแบบว่าเดินม้ามาอุดสมมุตินะเดินม้ามาอุดปุ๊บ เราก็แค่แต่งม้าขึ้นไปนะครับแต้มของการเดินม้ากับการเดินเบี้ยชอช้างสามไปชอช้างสี่เนี่ย จุดหมายเดียวกันคือออกมาทรงนี้ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาม้ามาผูกแล้วก็ม้ามาผูกเขากินไม่ได้กินก็เหมือนเดิมแล้วม้าลุก แล้วก็เอากินเอาโคนกินโคนนะครับจะได้เปิดลุกกินเรือไม่ใช่เปิดลุกกินเรือขออภัยเนี่ยเปิดลุกเนี่ยทำนองเนี่ยฮะ สามารถเปิดเปิดลุกกินเม็ดเปิดอะไรเงี้ย เนี่ยมันไอเดียเดิมคือฝ่ายตรงข้ามเขากินเราไม่ได้ครับ จังหวะนี้คือแบบทำอะไรไม่ได้เลย คือสีขาวแบบเดินค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะ หรือถ้าจะเอาโคนกินโคนนะครับในกรณีของการเอาโคนกินโคนเนี่ยสีขาวเขาจะทิ่มเบี้ยลุกก่อน พอไอ้นี้ถอยใช่ไหม อันนี้ถึงจะเอาเบี้ยกิน อันนี้เป็นรองหนักเลยนะครับ เห็นไหมฮะพอพอเห็นภาพไหมครับในกรณีที่รูปนี้เกิดการเอาโคนกินเนี่ยอันนี้เขาจะทิ่มเบี้ยลุกก่อนเสมอ ไม่ว่าจังหวะไหนก็ตามนะครับตั้งแต่เปิดเบี้ยมาก็ตามเนี่ยสมมติจังหวะตั้งแต่เปิดเบี้ยมาเนี่ย ตั้งแต่ทีเดินแรกเนี่ย สมมุติเขาเอาโคนกินเนี่ยเราก็ทิ่มลุกก่อนเสมอ เหมือนกันนะผมว่าช็อตนี้แรงกว่านะช็อตนี้ค่อนข้างที่จะ รุนแรงมากๆหรือหรือจังหวะแรกเราจะไปเดินม้าก็ได้ เดินม้าก็ไอเดียเหมือนกันนะกรณีที่เขาเดินม้าก็ทิ่มเบี้ย ทิ่มเบี้ยเพื่อเข้าโจมตีคือตอนนี้กำลังของหมากฝ่ายแดงนะคือเม็ดเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้พอเม็ดมันเข้ามาไม่ได้โคนมันเลยไม่ได้ใช้โอเคเม็ดของสีขาวเนี่ยก็เข้าไม่ได้ก็จริงมันก็ไม่ได้ใช้ก็จริงแต่ว่ามันใช้ง่ายกว่าเม็ดสีแดงเม็ดสีแดงมันมันเดินไปไหนไม่ได้ แล้วคือตอนนี้โคนมันเป็นปัญหาอยู่เตรียมที่จะโดนกินแล้วลากขุน มาเอี่ยวมาพัวพันด้วยม้าตัวนี้เป็นจุดอ่อนสองตัวนี้เป็นจุดอ่อนคือกลางกระดานขาวแบบโถมดีกว่าเยอะนะครับช็อตนี้แต่ว่าก็ต้องเดินดีๆอันนี้คือการแต่งทรงให้พร้อมก่อนเข้าโจมตีและนี่คือหลักการที่สำคัญมากในการเดินหมากรุกไทยนะไม่ว่าจะเป็นแบบระดับเซียนระดับอะไรสังเกตเห็นไหมว่าก่อนเขาจะบุกเนี่ยเขาจะเดินตัวหมากไปในตำแหน่งที่พร้อมก่อนและเขาเข้าโจมตีไม่ว่าจะเป็นการโยนแบบอาจารย์นกกระจิบโยนตัวใส่เข้าไปหรือจะเป็นการค่อยๆแต่งทรงแบบเซียนท่านอื่นๆเช่นอาจารย์บุญสืบอะไรพวกนี้เขาจะพยายามแต่งหมากให้ดีก่อนเขาจะไม่แบบว่าตีโดยไม่พร้อมโดยส่วนมากนะครับถามว่าตีโดยไม่พร้อมมันก็มีข้อดีไหมมันก็มีข้อดีครับมันก็ตีแล้วแบบเวอร์ๆดีแต่ว่า อ่าโดยที่นิยมของการเดินในระดับเซียนเขาจะค่อยๆแต่งทุกอย่างให้พร้อมก่อนทั้งหน้าเบี้ยแล้วก็ตัวหมากใหญ่ตัวหมากใหญ่กับหน้าเบี้ยมันจะต้องสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันเพราะเพราะหน้าเบี้ยมันคือรูปร่างของหมากอย่างเงี้ยเราปูหน้าเบี้ยขึ้นมาเนี่ย เพราะเราต้องการที่จะโยนตัวใหญ่ใส่เข้าตรงกลางนะครับถ้าหน้าเบี้ยไม่ดีจะส่งผลทำให้ตัวใหญ่เราโยนกระแทกใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ยากก็ลองเอาไปพิจารณาลองไปปรับแต่งลองเอาไปเรียนรู้กันดูนะครับถึงรูปหมากรูปนี้นะฮะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของใครหลายคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword เอ แมท หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ เชสโก ดอท คอม ได้นะครับ